ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ครับสวัสดีนักทำเพลงชาวทำเพลงทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ Waves นะครับได้แจกปลั๊กอินฟรีนะครับมีชื่อว่า maxx Volume นะครับซึ่งเป็นปลั๊กอินที่ควบคุม dynamic ความดังของเสียงนะครับก็รีบๆกันไปโหลดนะครับ Waves แจกฟรีนะครับมาดูกันนะครับว่าเราใช้ปลั๊กอิน maxx Volume ของ Waves ที่เขาแจกฟรีกันจะทำอะไรได้บ้างนะครับก่อนอื่นนะครับมาฟังกลองนะครับเปิงมางนะครับที่ผมทำเพลงนะครับมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับเป็นช่วงที่จะมีช่วงที่มันดังมากนะครับก็คือช่วงนี้ครับลองฟังดูนะครับอันนี้ยังไม่ได้เปิดปลั๊กอินนะครับลองดูครับ นี่ครับคือช่วงนี้ครับสังเกตดูรูป wave ใน track ของมันมันก็จะใหญ่ๆนะครับพอมาถึงจุดนี้มันจะดังมากขึ้นนะครับลองฟังครับ นี่ครับคราวนี้ครับปลั๊กอินที่ Waves ได้แจกฟรีก็คือ maxx Volume ตัวนี้นะครับเราจะทำให้ เสียงทุกเสียงทุก track ของเปิงมางมันดังเท่ากันนะครับลองดูนะครับ เห็นความแตกต่างไหมครับอันนี้คือเปิดครับ อันนี้คือปิดครับ เราจะสังเกตเห็นว่าไอ้เปิงมางตัว track นี้นะครับมันจะ พอมาถึงจุดนี้นะครับมันจะดังเพิ่มมากขึ้นนะครับลองฟังมาไกลๆนะครับปิดก่อนนะครับ นะครับมันจะเห็นเสียงเปิงมางตรง track ตรงนี้มันจะกระโดดเสียงดังขึ้นมาเลยนะครับคราวนี้ครับเราใช้ปลั๊กอิน maxx Volume นะครับมันจะเป็นยังไงครับ ดูนะครับ เสียง smooth ขึ้นใช่ไหมครับมันก็คือปลั๊กอินที่ควบคุมความดังนะครับควบคุม dynamic เราลองมาฟังในเพลงนะครับว่าเราใช้ maxx Volume ปลั๊กอินตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับลองฟังดูนะครับ เสียง smooth ขึ้นใช่ไหมครับเสียงไอ้กลองเปิงมังที่มันกระโดดมาตรงจุดนี้นะครับ ฟังอีกครั้งครับปิดครับ เพื่อความให้เห็นชัดเจนผมจะเพิ่มไอ้เสียงกลองเปิงมังให้มันดังทั้งหมดนะครับจะได้เห็นว่า maxx Volume ทำงานยังไงนะครับ นี่ครับช่วงนี้ครับเสียงเปิงมังตรงนี้มันจะกระโดดมาทันทีเลยนะครับฟังอีกรอบครับปิดครับยังไม่ได้ใช้ maxx Volume ครับ ครับ พอเราใช้ maxx Volume ครับดูครับความ smooth จะเกิดขึ้นนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับฟังอีกรอบครับ นี่ครับปลั๊กอินแจกฟรีนะครับจาก Waves นะครับ มีชื่อว่า Max Volume นะครับ ก็รีบไปดาวน์โหลดกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ